เสร็จจากกระบวนการดัดโค้งทั้งสองด้านแล้วนะครับ ก็มาเคาะให้มันตรงอีกสักครั้งหนึ่งก่อนที่จะเอาไป สู่กระบวนการชุบแข็งนะครับ ชุบแข็งชิ้นงาน ผมใช้สารชุบของ Fast Oil นะครับ น้ำมันค่อนข้างเก่าแล้วใช้มานานแล้ว แล้วก็กระบวนการอื่นๆก็คือ Normal Light สองสาม รอบแล้วแต่ครับ ของผมใช้สาม แล้วก็ชุบกระบวนการทางโลหะวิทยาเหมือนกับการทำมีดนะครับคล้ายๆกัน ไม่ไม่ถึงกับเหมือนทีเดียว แต่มีความคล้ายกันนะครับ ถ้าคาร์บอนในเหล็กมีมากพอสมควรก็ชุบแข็งได้ด้วยน้ำมัน ส่วนอุณหภูมิชุบก็ไปหาได้จากตารางของเหล็กที่สามารถชุบแข็งได้ครับ เกรดตะไบก็น่าจะเป็น ดับเบิลยู หนึ่ง ดับเบิลยู สอง อะไรประมาณนี้ครับ ดับเบิลยู หนึ่ง ดับเบิลยู สอง ซึ่งสามารถชุบด้วยน้ำก็ได้ ชุบด้วยน้ำมันก็ได้ ลองหาในเน็ตดูครับ การชุบแข็งการคืนไฟก็จะมีอุณหภูมิบอกไว้ ส่วนผมใช้ความชำนาญนะครับ พลาดบ้างอะไรบ้างไปตามเรื่องทำราวของวิชาชุบแข็งแบบบ้านๆนะครับ ไม่ได้มีความเป็นวิชาการจ๋าหรือเป๊ะเวอร์เหมือนการทำมีด custom ด้วยเหล็กที่มีความเป๊ะในตัวของมันเองนะครับ ทั้งกระบวนการชุบและคืนไฟ ลองหาข้อมูลดูครับ ไม่ยากไม่ยาก